สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวไทยเคารพรักทุกท่าน พบกับรายการน้าตินโชว์รถนะรายการดีๆที่มีการทำคอนเทนต์การจัดตกแต่งนะตามสไตล์ออฟโรดการจัดทรงแนวบาจาออสซี่และการจัดทรงอเมริกานะตาม culture หลักและสไตล์ 4x4 ออฟโรดแหละนะ ขอสวัสดีพี่ๆชาว 4442 ด้วยแล้วกันนะและอเมริกันสไตล์ตรงนี้กันดูกันด้วยนะครับพี่น้องประชาชนชาวไทยเคารพรักทุกท่านนะครับตรงไหนที่ ผิดกติกาจราจรนะไม่ว่าจะเป็นล้อล้นหรือตรงไหนที่มันไม่ถูกตามกฎหมายนะฝากกันด้วยดูแลช่วยกันนะขับขี่ก็ให้เคารพกติกาจราจรช่วยเหลือสังคมก็ขอบคุณมากนะเป็นตัวอย่างที่ดีนะสำหรับวันนี้นะครับผมฝากพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับผมตัดสินใจซื้อเลยชอบตัวไหนรักตัวไหนซื้อเลยนะครับผมนะสำหรับใครจะซื้อก็ซื้อผมไม่ซื้อนะเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยละกันปัดโท ก็สวัสดีนะครับสำหรับพี่ๆชาว 4442 Off Road และ American Style นะครับผมในเก้าเจอหลักนะครับกลับมาพบกับรายการน้าตินโชว์รถรายการดีๆที่สรรสร้างเพื่อคนออฟโรดนะครับสำหรับเทปดีๆวันนี้นะครับผมกลับมาพบกับรถสุดหล่อในนามซีตูในเจ้าเรโวปี 2016 นะครับที่มาในสีเทามาดแมนเลยนะครับผมหรือเรียกสั้นๆว่าเจ้ามาร์คสีหมอกก็ว่าได้นะครับ ที่มากับเครื่อง 2.8 ในนาม 4x4 Diff Lock นะครับ ตัวนี้เป็นตัว A2 ของใครนั่นเนี่ยของ PM ครับผม หรือ PM MLautochok นะครับผม ที่รับจบรับเจ็บจะเป็นยังไงบ้างนะครับ กับเจ้ารถคันนี้ และ PM มีธุรกิจเกี่ยวกับการตกแต่งรถ 4442 Off Road จริงหรือไม่นะครับผมอยู่ตรงไหนทำยังไงกับราคาที่เป็นยังไง และมีแบรนด์หลากหลายไหมตามมาครับตามมาเดี๋ยวที่จะพาไปเล่าให้ฟัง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  และมาเริ่มกับ step แรกกับเจ้ารถเรโว4ประตูสุดหล่อคันนี้ก่อนเลยนะกันนะครับผมที่มาใน step ยก 2 นะครับผมและ 2 หน้า 2 หลังตามที่คุณพี่ได้เห็นเลยนะครับผมแน่นอนครับเมื่อมีการยกปีกนกตามมาครับคุณพี่ครับผมด้านแรกเลยนะครับในด้านหน้าปราการด้านหน้าที่เอามาดันขึ้นมานะครับเมื่อมีการยกปีกนกตามมานั่นก็คือปีกนกในนามโย่ง by MLautochok นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์ติดทางร้านนะครับแต่เป็น by ของงานโย่งนะครับงานสวยงานแข็งแกร่งที่หลายๆค่ายหลายๆท่านนะครับเลือกใช้รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมและเมื่อมีการยกใน step นี้นะครับคุณพี่ได้ connection กับโช้คสุดสวยนะครับที่มาในงาน Explorer นะครับผมในตัว Rockstar Series นะครับในนาม 2.5 ตัวนี้เป็นระบบ sub tank นะครับผมปรับระดับได้รับรองใน feeling ในความนุ่มหนึ่ง และก็ connection กับสปริงในนามออสซี่นะครับตัวนี้รับรองว่า feel ด้านหน้านะครับให้ความนุ่มหนึบไม่ย้วยและเกาะถนนเป็นอย่างดีนะครับในย่านความเร็วในย่านการลุยไม่ว่าจะเป็นทาง off-road on-road ตัวนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับและสำคัญครับคุณพี่ ML Auto รับจบให้แน่นอนครับและแน่นอนครับคุณพี่ครับกับงานด้านหน้าที่มีระบบ 50K กว่าๆไปแล้วนะครับผมด้านหลังจะเป็นยังไงตามมาครับตามมาอีกเลยครับคุณพี่ครับผมด้านหลังก็เช่นกันนะครับมีการยกในระดับ 2 และมีการทำแหนบนะครับมาเริ่มกันที่แหนบก่อนเลยนะครับผมเปลี่ยนแหนบยกแผ่นนะครับผมเป็นแหนบนุ่มแหนบลุยตรงนี้นะครับผมเสริมมากับงานของแหนบออสซี่นะครับผมที่ให้อารมณ์นุ่มหนึบลึกและสามารถบรรทุกได้ด้วยนะครับและส่วนของโช้คนะครับผมด้านหลังของพี่เอ็มนะครับผมได้เลือกใช้โช้คในงานของ YSS นะครับที่มาในงาน Z Series นะครับตัวนี้สวยงามไม่ลงตัวนะครับมาพร้อมกับกระบอกคู่นะครับในระบบ sub tank อีกเช่นกันครับคุณพี่ครับ และมีการรอนก้อนนะครับผมเป็นเหล็กหนารองก้อนตัวนี้นะครับเป็นงานจากทางร้านเลยนะครับในนาม ML สวยงามและลงตัวตรงนี้รับจบอีกเช่นกันครับคุณพี่ครับ และขอย้ำว่าเมื่อมาถึง step นี้นะครับมีความจำเป็นอย่างสูงเลยที่ต้องหลบเพลานะครับผมทางร้านก็มีชุดดรอปเพลานะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ในนาม ML Auto Shop และในนามแบรนด์ดังไม่ว่าจะเป็นงานไทยงานเทศนะครับผมตรงนี้ก็มีให้คุณพี่ได้เลือกสรรนะครับผม และที่สำคัญนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับที่บ่งบอกในสไตล์การลุยอัตลักษณ์ที่ชัดเจนนะครับ คุณพี่ครับนั่นก็คือล้อและยางนะครับผมที่มาใน Packing Story นะครับผมตัวนี้เลยครับผมคุณพี่เอ็มได้เลือกใช้ยางของคูเปอร์นะครับในงาน SCT Pro นะครับผมที่มาในสไตล์ mud terrain นะครับด้วยยาง MT ยางมัดนะครับที่บ้านเราเลือกใช้กันเป็นจำนวนมากนะครับเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ทางเลือกที่มีความเฉพาะตัวและมีดอกยางที่สันหนาคมสวยนะครับผมตรงนี้นะครับและไม่ได้มาตัวเปล่านะครับมาพร้อมกับล้อในนามเลนโซนะครับที่มากับลวดลายและก็ทรงอย่างสวยงามนะครับผมเป็นทรงลูกศรนะครับผมลายลูกศรนะครับตัวนี้มีความตัด mirror นะครับให้อารมณ์เมกาแวววาวนะครับผมมากับเอกลักษณ์เฉพาะตัวในนามออฟเซ็ตศูนย์นะครับผมกับความหนาในระบบ9นิ้วกันเลยทีเดียวครับคุณพี่ครับให้ความลงตัวแน่นอนครับ และที่สำคัญนะครับเอาไว้ลุยตัวนี้แจ่มแจ๋วไปเลยครับแจ่มโป๊ดเลยจากคุณพี่ และมาต่อกับชุด accessory นะครับในการลุยนะครับผมที่มีการติดตั้งนะครับด้านหน้าในระบบ winch นะครับผมในงาน 12,000 ปอนด์นะครับมาในนามหนุ่ม high speed สุดหล่อนะครับตรงนี้มีการซ่อนรัง winch ไว้ภายใต้กระจังหน้านะครับสวยงามและลงตัวนะครับแล้วก็มีช่อง ดึงสาย winch นะครับออกมาจากป้ายทะเบียนนะครับผมนะสังเกตได้เลยนะครับและต่อกันไปที่ด้านบนเลยนะครับผม กับ ชุด snorkel สุดหล่อนะครับหรือจมูกสุดหล่อที่เสริมมาตรงนี้นะครับผมเป็นงานของซาฟารีกับทรงสวยๆเลยครับคุณพี่ครับตรงนี้บอกตรงครับรับรูปความเขามนกับเจ้าเรโวและเป็นทรงฮิตตลอดกาลเลยนะครับผมบอกตรงครับหล่อสุดๆเลย และน้าเอ็มนะครับได้เลือกใช้บันไดด้านข้างนะครับผมที่เอามาป้องกัน body โดยสารในการลุยนะครับเป็นบันไดเหล็กนะครับผมในนามงานไทยราตรีนะครับตรงนี้สวยงามลงตัวที่สำคัญนะครับแข็งแรงป้องกันห้อง body โดยสารได้อย่างดีนะครับและส่วนด้านหลังนะครับผมนายเอ็มได้ทำการติดตั้งนะครับผมชุดกันชนหลังนะครับเป็นกันชนเหล็กตรงนี้นะครับผมที่มาในนามของงาน option นะครับสวยงามและลงตัวแต่ที่สำคัญนะครับเหล็กแข็งหนามากป้องกันการเฉี่ยวชนถึง body ได้เป็นอย่างดีครับคุณพี่ครับส่วนตรงนี้นะครับที่ได้เกริ่นกันไว้ว่าน้าเอ็มมีร้านจริงๆไหมจริงๆครับคุณพี่ครับกับร้าน ML Auto Choke นะครับผมตรงนี้นะครับรับจบรับเจ็บและชุดช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นโช้คแหนบสปริงนะครับปีกลบกว่าองศารับติดตั้งและตั้งศูนย์ให้ในตัวเลยนะครับพร้อมกับบวกมีการติดตั้งล้อยางนะครับผมไม่ว่าจะเป็น 4442 สไตล์นะครับออฟโรดและการจัดทรงเมกานะครับผมให้หล่อๆสวยงามเหมือนรถของน้าเอ็มเลยนะครับรถคันนี้นะครับมีความสวดทรงคล้ายกับงานบาจาและยังเป็น 44 สไตล์ที่ให้อารมณ์โดดเด่นนะครับผมและที่สำคัญนะครับเด่นเลยนะครับตรงนี้ชุดช่วงล่างคุณพี่จะได้ความประทับใจกลับไปแน่นอนนะครับตอนนี้ร้านนั้นเองกำลังมาและดังมากเลยนะครับผมเรียกว่าเป็นเน็ตไอดอลของงาน 4442 Off Road และการจัดทรงอเมริกาก็ว่าได้เลยนะครับนตินขอแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมและที่สำคัญนะครับมีแบรนด์ให้เลือกสรรมากมายนะครับแต่จะลงตัวกับงานของ ML ที่รู้ใจกันตรงนี้นะครับใน ML Auto Shop บายยงนะครับผมขอฝากเพจร้านไว้เลยนะครับผมสำหรับบอกตำแหน่งพิกัดร้าน ML Auto Shop ไว้ตรงนี้เลยนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับฝากกันไปด้วยนะครับกับ ML Auto Shop ขอกราบขอบคุณพี่เอ็มมากๆนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์กับนตินนะครับใช้ภาพและใช้คลิปในช่องอัศราวุฒิมณีรัตน์เจริญตานะครับนตินต้องกราบขอบคุณพี่เอ็มเป็นอย่างสูงเลยครับและสุดท้ายนี้นะครับผมต้องกราบขอบคุณพี่เพื่อนน้องที่เข้ามาคอยรับชมรับฟังนะครับกับช่องที่ทำสู่พี่เพื่อนน้องที่มีจิตใจรักใน 4442 ออฟโรดและการจัดทรงอเมริกานะครับ น้าตินขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จน จากลากันไปกับคลิปภาพรถสวยๆของพี่เอ็มนะครับผม อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณรัก 4442 ออฟโรดและการจัดส่งอเมริกาเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ